ไม่ได้มีกังวลใจเลย นะมาอย่างสบายๆยินดีด้วยได้ดีใจด้วยนะที่ได้ฉีดวัคซีนนี้นะ เพื่อสุขภาพและก็เพื่อป้องกันโควิดเตรียมตัวก็คือตามที่เขาว่าห้ามดื่มกาแฟอะไรๆตามกติกาที่เขาแจ้งมาทุกๆอย่าง
ความรู้สึกตอนฉีดก็ปกตินะครับก็เหมือนฉีดยาทั่วไปก็ เหมือนมดกัดนิดนึง นะครับ แต่อาการอื่นก็ ไม่มีอะไรแทรกซ้อนนะครับ ปวดเมื่อยไหมก็ไม่นะครับก็เฉยๆเมื่อคืนก็ นอนหัวค่ำหน่อยนึง นะครับแล้วก็ ไม่ดื่มกาแฟ ทั้งเมื่อคืนทั้งตอนเช้าก่อนจะมาเนี่ยก็ รับประทาน อาหารเช้าเรียบร้อย นะครับมาแล้วก็ เขาบอกว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆด้วย
ไม่ได้วิตกเลย คิดว่าเป็นเรื่องปกติ ก็เหมือนกับตอนสมัยเด็กๆที่ฉีด ฝีป้องกันไข้อะไรต่ออะไรตอนเราเป็นเด็กนักเรียนนั่นแหละ เชื่อแน่ครับ เชื่อแน่ว่า มีประสิทธิภาพ แล้วก็มีผลต่อการป้องกันได้อย่างดี
วันนี้ก็เป็นวันแรกที่มีการดีเดย์ในการฉีดของพี่น้องประชาชนกลุ่มอายุ 60 ปี นะครับแล้วก็กลุ่ม 7 โรคเรื้อรังที่ลงทะเบียนหมอพร้อมไว้นะครับแล้วก็แบ่งกระจาย พื้นที่ในการฉีดวัคซีนเป็น 7 อำเภอนะครับแต่ละอำเภอก็จะมีการฉีดจำนวนตามที่ลงทะเบียนหมอพร้อมไว้นะครับแต่ถ้าเหลือขาดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็สามารถทยอยในส่วนอื่นเข้ามาได้อยากเรียนพี่น้องประชาชนว่าวัคซีนที่เข้ามาในจังหวัดสตูลเนี่ยนะครับเรามี 11,000 โดสใช้ทั้งเดือนนะครับ 11,000 โดสคือเป็นแอสตราเซเนกาเนี่ย 5,000 นะครับแล้วก็ซีโนแวค 6,000 โดสนะครับพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนไว้แล้วเนี่ยยังไม่ได้มีการนัดหมายให้ฉีดไม่ต้องตกใจนะครับวัคซีนเข้ามาในลำดับต่อไปเนี่ยท่านจะได้รับแจ้ง ผ่านทางอำเภอผ่านทางอสมเนี่ย นัดวันในการมาฉีดได้ ทุกคนนะฮะรัฐบาลกำหนดไว้ว่าต้องได้รับการฉีดนะครับ